วันนี้ ค่ำนี้ สาธุ ศาลพระภูมิ วันนี้จะออกเดินไป ที่ร้านน้องสาวค่ะ หน้าบ้าน วันนี้เขา มีเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงพวกเอ่อ เพื่อนของหลาน เพื่อนของลูก เด็กๆในหมู่บ้านนะคะ เขามาช่วยขน ขนเต็นท์ขนอะไรไปส่ง วัดวันนี้ งานเสร็จแล้วค่ะ อยู่บ้าน นานก็เหงา วันนี้เลย ออกมาซะหน่อย อากาศไม่ร้อนด้วย โอ้โห ยุงเยอะจังเลยค่ะ ปกติอากาศร้อน ไม่ไหว ถ้าต่อไป น้องเปิด ขายของก็คงจะไม่เหงาเท่าไหร่ แล้วเขาบอกว่าจะมีคาราโอเกะ ทุกวันเสาร์ <laughs> อุ๊ย เสกถูกใจ หลานเดินออกกำลังกาย <laughs> ดูไฟเขาสิ ทองขาว waiting for mommy mommy กลัวงู ไม่กลัวงู ลืมใส่ถุงเท้าขี้เกียจกลับเข้าไปบ้าน อ้าว สงสัยวันนี้ได้ร้องเพลงอีกสักสองสามเพลงเนี่ย วันนี้มีไมค์กับเจ้า วันนี้มีไมค์กับเจ้า ฮะ
ที่เรียกว่าเพื่อนเลย
วันนี้มีไมค์ไหม
อ้าว
ฮะ
ฮะ
วันนี้มีไมค์ไหม
อ๋อไม่ไม่มีเพลงต่อเลยให้ฟังเพลงเฉย
อ่า นึกว่าจะได้ร้องสักสองสามเพลง
ฮะ คือที่เพลง
โอ้เขาวางยา
ว่าใจอย่าง
เขาให้ป้าฮ้อง <laughs> เขาให้ป้าฮ้องเป็นคนแรกเป็นสิบเพลงอ่ะเสียงมามีเลย
เรื่องอ่ะ
ตอนดึกเลยบ่ไหวเลย อ๋อยังมาครบองค์จ้ะกะ
ได้อาบน้ำกับห้องเลยครับ
ฮะ <laughs> อ้าวแล้วหอยแล้วลูก น้อง
ก็ต้องไปแก้แบบเนี้ย
อ๋อ ขึ้นมาขาย แม่ครัวไปไหน
ได้ทำ
โอ้โห
ฮะ
ยอกแกงหน่อย
กินลาบ
เอาเอาใส่ถ้วยมาไปหน่อย
เดี๋ยวนี่เหรอ หน่อยโคงดำนะ
อ้าว
เอาเดี๋ยวนี้มาออกแดงอ่ะ
หนูนินไปไหน
เดี๋ยวนี้กลายพันธุ์
อยู่นี่เหรอกี้นี่ไง
เขาจะเป็น
อ๋อ นินจ๋า
นั่งเมย์เลย
เออเจ๊ไปแค่นั้น
แล้วก็บ้านโน้นมาแล้วยัง
หอยเชอรี่กินได้
มาแล้วเขามานั่งกินเนี่ยไปซื้อบุหรี่
อ้าวอ๋อทำไมบ้านมันโล่งๆจังเลยวะ
แล้วก็จะตำน้ำจิ้มเป็นเอสลาบ
ได้มั้ยครับ
แล้วก็จะนั่งโชว์
แต่ยังมานอนนี่เนาะ
มาแล้วนี่
หอยเชอรี่เขาก็กินกันหอยโข่งนั่นแหละ
สั่งอยู่เมื่อพี่ลงทะเล
อีสานเนี่ย ที่มีย่างกินเขาแล้วหรอ
หมด เอา
อ่ะบอกเอาลูกมาตัวกะ
เอานึ่งเอานึ่งไว้
หนูนุ้ย
ลวกนึ่งอ่ะ สามที่สามโลแล้วล่ะ
หนูนุ้ยไปได้เอาลูกมากะ
แต่ออกกินก็แน่นะ
ได้ไหมครับ
เขาไม่กินทั้งยวงนะ
โอ้สอง
กินแต่หัวพูดง่ายๆว่ากินแต่หัวมัน
เออกินแต่หัวใส่ใส่ก็กิน
ใช่ใช่
ได้ได้ให้เขาแล้ว ก็มีน้องออมรอน้อยๆผม พวกกินยาหรือไม่ไงผม ส่งแล้ว
ทำไมไม่
ส่งแล้วมีมีหรอก
ครบองค์ประชุมสักที
จะบอก
เดี๋ยวเขาลงมาชมเลย
อยากเอาเลย
<laughs> พรุ่งนี้วันจันทร์นะ
วันหลังวันหลังก่อนเดี๋ยววันหลังก่อนก็ครบองค์
อิ่มบ้างเนาะ
เปลี่ยนไป
อิ่มมาหลายวัน
หลายวัน
เปลี่ยนที่เลย ก็ไงยืนอยู่แล้วบอกไง
กลับแล้วค่ะอิ่มแล้ว
ลงเด็ดคนเดียวกับโอ้แม่แค่เวอร์
กินลาบกับ
ได้เยอะ
กับ จิ้งหรีดกับอะไรนะ หม่อน ตัวหนอน วันนี้ลูกคนเล็กไม่สู้ ธนพลไม่สู้นอนแล้ว ก่อนจะนอนก็ออกไปเซเว่นตุนของกิน สมัยเราเป็นเด็กนะคะเพื่อนๆตอนเวลาเขามีงานปอยงาน ลอยกระทงงาน สงกรานต์อะไรนะคะ เวลางานเสร็จแล้วก็ เหงาเหงา เป็นคนขี้เหงา เหงาเฉยๆนะคะ แต่เข้มแข็ง เหงานิดๆหน่อยๆ ไม่ได้เหงามาก พูดถึงว่าบรรยากาศจากที่คนเต็มบ้านแล้วก็ เงียบ <laughs> เงียบเงียบ โอ้ พระจันทร์เหรอคะ พระจันทร์ค่ะ พระจันทร์ อู้อู้อู้ไปนั่นละ เขียด ว่าแฟมอยู่บนปลายฟ้า ครึ่งดวง ใจเหงามันเศร้ามันซึม ในสวง ใจครึ่งดวง คล้ายจันทร์เจ้ารอใคร ไม่ได้ร้องนานลืมเนื้อ ฉันจำได้ไหม วันนั้น ความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง จ้าลูก จันทร์เอ๋ยจันทร์ที่ลอยจากฟ้า มัมมี่ จะมีน้ำตา หลั่งมา ฉันบ้างไหม เจ้า อิ่มละ ครับลูก นี่มาแล้ว แล้วหนูเห่าแม่ทำไม ต้องการทำงานต้อง อยากเห่า อยากทำหน้าที่ หืม You want to do your job, yeah? You want to bark? You have nothing else to bark at, so you bark at mommy. Yes? เออ ตกอุ้ย อู้ขยะ ขยะงาน ยังก็ลูก เจ้าแม่มี ท้องขาวแต่งงานเห่าแม่วะ อยากทำหน้าที่ <laughs> จันทร์ เอ๋ยจันทร์ที่ลอยบนฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม เงียบเงียบ
เดี๋ยวหมดละตังนอก เหลือหิ้งพระเดี๋ยวพรุ่งนี้วนแม่แม่
อ่าใช่ต้อง แม่เจ็ดแล้วไงเจ็ดตะวาละแล้วจะเจ็ดทำกรรมแล้วก็ยกขึ้น
บอกคนตะกี้ละมันว่าบอยที่ช้า
ใช่ใช่ใช่เป็นยัง understand อืม
น้องยะก็ได้ก็แม่มายิงหรือว่าแบบเป็นอย่างค่ะ
อ๋อมันมันนักลูก
อ๋อ
เราก็ไม่ได้เล่นงั้นน้ำเหลือ
จ้ะ
โอเคค่ะ
โอ้ย